สวัสดีครับวันนี้วันที่นะครับ28 เดือนกรกฎาคมนะครับ 2563 นะครับ เวลานะครับ 13 นาฬิกานะครับ32 นาที นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเริ่มนะครับคลิปนะครับ นะ ตู้ที่เห็นอยู่ด้านหน้าท่านเนี่ยนะครับคือตู้ control นะครับตู้ควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด700 CCA นะครับ2ลูกนะครับ เป็นแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตู้นะครับให้ดู นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเปิดมา ตอนนี้นะครับกระแสชาร์จอยู่ที่นะครับ ไม่ถึง1แอมป์นะครับอยู่ที่ 0.6 แอมป์นะครับ แรงดันนะครับขณะที่ใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ 12.5 โวลต์นะครับขณะที่โหลดดึงอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดตู้ดูกันเลยครับ ในตู้นะครับประกอบด้วยนะครับ1นะครับ คัตเอาท์นะครับขาเข้านะครับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามานะครับจะผ่านคัตเอาท์นะครับ เมื่อผ่านคัตเอาท์เข้ามานะครับเขาก็จะมาต่อที่ นะครับ terminal ตัวล่างนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะปรับกล้องให้ดูนะครับ เมื่อผ่านก็จะมาที่ terminal นะครับนี่นะครับ terminal นี่คือออกจากคัตเอาท์มา terminal เมื่อผ่าน terminal นะครับ เราจะปรับหันกล้องอีกนิดนึง ก็จะมาที่ไดโอดครับไดโอดนะครับเป็นไดโอด bridge นะครับ มาที่ไดโอด bridge นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราต่อไว้กับอลูมิเนียมระบายความร้อนนะครับ ไดโอด bridge ไดโอด bridge ก็คือทำหน้าที่นะครับให้กระแส ไหลผ่านอย่างเดียวนะครับย้อนกลับไม่ได้นะครับนะก็คือทำหน้าที่กันกระแสย้อนกลับเท่านั้นเองนะครับไดโอด bridge นะครับ เมื่อผ่านไดโอด bridge นะครับก็จะลงมาที่ terminal อีกทีนะครับเห็นสายแดงๆลงมาเยอะๆเนี่ยนะครับ นะ ผ่านไดโอด bridge เพราะว่าไดโอด bridge เนี่ยเราจะผ่าน2ตัวนะครับเราลักษณะผ่านขนานกันเพื่อให้กระแสเนี่ยมันไหลผ่านได้เยอะนะครับ จากการที่เราผ่านตัวเดียวเนี่ยมันผ่านได้น้อย นะครับ เราก็เลยเอาไดโอด bridge เนี่ย2ตัวนะครับไดโอด bridge ทั้งหมดมี3ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับนะ ผ่านมา2ตัวปุ๊บก็จะลงมาที่ terminal อีก1ครั้งนะครับลงมาที่ terminal 1ครั้งเมื่อลงมาที่ terminal เสร็จปุ๊บ สายสีขาวก็จะไปต่อจากไดโอด bridge ที่ผ่านลงมาที่ terminal นะครับมาเข้าแผงวงจรนะครับ เดี๋ยวเราปรับให้ดูแผงวงจรอีกทีนึงครับ ก็เข้ามาที่แผงวงจรนะครับ ควบคุมแรงดันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ นะตัวนี้นะครับแผงวงจรควบคุมแรงดัน โดยมีนะครับ IC 338 นะครับ เป็นตัวควบคุมนะครับ เป็นตัวปรับแรงดันนะครับ IC นะครับ สังเกตจะติดอยู่ใต้นี้นะครับนะ ติดอยู่กับระบายความร้อน เราใช้ฮีทซิงค์ตัวใหญ่ๆเลยเพื่อระบายความร้อนนะครับ <coughs> เมื่อผ่านวงจรนะครับ ผ่านวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาที่นะครับขาออกสังเกตเนี่ยขาเข้าเราจะมีทั้งขาบวกนะครับ ที่มีสีแดงและก็ขาลบนะครับ คือไฟเข้าวงจรมีทั้งบวกทั้งลบ แต่ขาออกเราจะเอาแต่บวกอย่างเดียวนะครับ ลบเราไม่เอา นะครับ ลบเราต่อตรงจากนี่เลยนะครับ นะ เราเอาแต่บวกอย่างเดียว บวกมาเรามาผ่านอะไรนะครับ ผ่านออกมา มาเข้าที่ เมื่อออกมาปุ๊บเรามาเข้าที่ ไดโอด bridge อีกครับ ออกจากวงจรนะครับ เรามาเข้าที่ไดโอด bridge อีก นะครับ ไดโอด bridge สังเกตนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ที่เป็นรูปคลื่นไซน์กับเป็นรูปบวกนะครับ ขาบวกฝั่งตรงข้ามจะเป็นขาลบครับ ฝั่งนิ้วหัวแม่มือผมเนี่ยจะเป็นขาลบ สองขานี้จะเป็น AC นะครับเนี่ยสองขาที่อยู่ระหว่างมือผมจับเนี่ยจะเป็นเนี่ย คือเนี่ยขานี้กับขานี้เป็น AC นะครับ เราก็ต่อเข้าที่สองขานี้ครับ AC เพื่อมาออกมาที่ขาบวกนะครับ ถ้าเราต่อตัวนี้นะครับไดโอด bridge จะต่อกันลักษณะ 4 ตัวอย่างนี้นะครับ 1นะครับ2ขึ้นมานี่ แล้วก็ 1 2 ขึ้นมานี่ คือมันจะผ่านไดโอด2ตัวนะครับ เราก็เลยต่อที่ขานี้นะครับ วิ่งเข้าไปหาขาบวกทั้งคู่นะครับ ขาบวกจะย้อนกลับมาขา AC ไม่ได้นะครับนะ เสร็จแล้วแล้วเมื่อเราต่อผ่านไดโอด bridge นะครับ มาที่อะไร นะครับ มาที่ เดี๋ยวเราจะปรับให้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่ง มาที่แอมมิเตอร์ครับ ชุดนี้นะครับแอมมิเตอร์โวลต์มิเตอร์ เมื่อผ่านแอมมิเตอร์โวลต์มิเตอร์เสร็จกลับมาที่ terminal อีกครั้งหนึ่งครับ กลับมาที่ terminal เห็นสายแดงๆข้างล่างเยอะๆไหมครับ เดี๋ยวปรับอีกนิดนึงนะครับ ปรับกล้องให้ดูนะครับ เห็นสายแดงๆข้างล่างนะครับเนี่ยนะครับ ต่อเข้าไปแบตเตอรี่นะครับ เข้าไปแบตเตอรี่ขนาด 700 CCA ต่อขนานกันไว้ 2 ลูกนะครับ ถ้าจะให้ดูก็คงไม่เห็น นี่นะครับกระมังครอบไว้อยู่นั่นแหละครับ คือ แบตเตอรี่นะครับ กระมังครอบไว้อยู่คือแบตเตอรี่ 2 ลูกนะครับ ขนาด 700 CCA นะครับ หรือนะครับขนาด 100 แอมป์นะครับ 100 แอมป์ลูกของ FB วัดได้ 700 CCA นิดๆนะครับ อีกลูกหนึ่งถอดมา จาก Ford Ranger ของเขานะครับ ให้มานะครับเป็น 700 CCA เช่นกันนะครับ แต่แอมป์ต่ำกว่า แต่ได้วัด CCA แล้วได้เท่ากันนะครับ ถามว่าทำไมมันเท่ากันแบตมันคนละอย่างกันนะครับอีกแบตหนึ่งมันคุณภาพกว่าอีกแบตยี่ห้อหนึ่ง มันเป็นแบตที่คุณภาพด้อยกว่า นะครับ แบตที่ผมซื้อมาเป็นยี่ห้อ FB แบตที่แกะมาของ Ford Ranger นี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้ผม ไม่รู้เหมือนกันว่ายี่ห้ออะไรนะครับแต่ดูแล้วเขาคุณภาพดีกว่า นะครับ CCA จึงได้ใกล้เคียงกันนะครับ ด้านหลังนะครับแผงโซลาร์เซลล์ ผมอธิบายนิดนึงผมอยู่คอนโดนะครับ ถ้าการอยู่คอนโดนะติดแผงโซลาร์เซลล์ได้ยังไงก็ติดอย่างนี้แหละครับเนี่ย ติดแนวตั้งนะครับไม่สามารถติดแนวนอนได้ นะครับ เราติดไม่เกินขอบปูนของเราออกไปนะครับอยู่ในขอบปูนเรานะครับ ก็สามารถรับแสงแดดได้เป็นบางช่วงเวลานะครับที่รับเต็มๆเลยนะครับ เมื่อเขารับเต็มๆเนี่ยกระแสชาร์จเนี่ยเขาจะได้อยู่ประมาณ2แอมป์ นะครับ แต่ตอนนี้กระแสเนี่ยเขาได้อยู่ไม่ถึง1แอมป์นะครับในขณะที่โหลดดึงนะครับ ทีนี้เฮ้ยแล้วเราอยู่คอนโดเราต่อโซลาร์เซลล์ไว้ทำไรล่ะ มันมีประโยชน์ครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่า1นะครับ แสงอาทิตย์ที่มันส่องมาเนี่ยถ้าเราไม่มีอะไรรองรับเนี่ยมันก็ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ นะอย่างมากก็ตากผ้าบ้างผ้าบางทีก็สีซีดบ้างอะไรบ้างหลายอย่างนะครับทีนี้เรามีแผงโซลาร์เซลล์รองรับนะครับเราก็ได้กระแสไฟฟ้าออกมานะครับเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับตอนนี้นะครับใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ นะครับ ที่เห็นอยู่เลยนี่คือชาร์จโทรศัพท์มือถือจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันเลยครับว่าเราชาร์จกันยังไง นี่นะครับ ชาร์จแบบนี้เลยที่จุดบุหรี่ของรถยนต์นี่นะครับ นะ เสร็จแล้วชาร์จโทรศัพท์มือถือเสร็จไปทำอะไรต่อเดี๋ยวมาดูกันครับ มาที่พัดลมนะครับลูมิล่า นะครับ ขนาด 16 นิ้วนะครับเป็นพัดลม DC 12 โวลต์ รู้ได้ไงว่าเป็นพัดลม DC เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับคือแจ็คที่ต่อมา ถ้าไฟบ้านผมถอดอย่างนี้จะตายแน่นะครับ นี่นะครับเสียบอย่างนี้เลยนะครับ เป็นพัดลม DC ขนาด 12 โวลต์นะครับ เปิดนะครับเปิดสายด้วย เดี๋ยวล็อกไว้ให้ตรงก่อน นะครับ 12 โวลต์ นะครับ มาที่อะไรครับมาที่ นะครับ DC นะครับ Step down นะครับก็คือไฟเข้ามาจากเมื่อกี้เลยครับ 12 โวลต์นะครับแปลงออกให้เหลือ 5 โวลต์นะครับผ่าน USB ตัวนี้นะครับ USB ตัวนี้คืออะไรครับฐานรองโน้ตบุ๊กนะครับตอนนี้ทำงานอยู่นะครับ ถ้าผมดึงออกดับครับผมเสียบ ติดนะครับ นะ ไฟทำงานอยู่นะครับไฟ 5 โวลต์ อุปกรณ์ต่อมานะครับใช้อะไรได้บ้างเราอยู่คอนโดถ้าไฟเราดับซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตไหมเอ่ยหัวเริ่มยุบหายไปแล้วเดี๋ยวแก้ไขก่อนนิดนึง มันคืออะไรครับมันคือหลอดไฟ นะครับขนาด12โวลต์ DC นะครับ10วัตต์ เดี๋ยวเราแก้ไขหัวนิดนึงเพราะว่า ตอนนั้นเราใช้กระแสเยอะหัวมันเลยละลายนะครับ เดี๋ยวลองเสียบดูที่ติดไหม ติดเหมือนกันนะครับ ติดแต่ว่า มันแวบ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 นะครับเดี๋ยวแก้ไขหัวแป๊บหนึ่ง เอาละครับแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับมา เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับผมจะเสียบให้ดูกันเลยจะๆเลยนะครับ ว่า หันกล้องมาให้เห็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเอาหัวแจ็คมาซึ่งเราต่อมาจากตัวนู้นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสายเก่าที่เราเคยใช้อยู่แล้วเราถอดออกแล้วนะครับเราใช้สายใหญ่กว่านี้ละอันนี้เป็นตัวเก่าแต่เรามาทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ เป็นที่จุดบุหรี่นะครับของรถยนต์นะครับเราเสียบให้ดูเลย1 2 3เป็นไงครับ สว่างโล่งนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ประโยชน์ได้นะครับสำหรับไฟโซลาร์เซลล์ DC นะครับ มาดูกันต่อครับว่าใช้ประโยชน์อะไรได้อีกนะครับ นะ นอกจากที่เราใช้ 1นะครับแสงสว่าง2พัดลมนะครับ3ชาร์จมือถือ เรายังใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า12โวลต์พวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือรีเลย์นะครับ หน้าสัมผัส12โวลต์นะครับ หน้าสัมผัส คอย12โวลต์นะครับหน้าสัมผัสเนี่ยจะใช้ไฟบ้าน220โวลต์ก็ได้นะครับ นะ อันนี้เป็นรีเลย์สำหรับไฟบ้านเป็นคอยไฟบ้านนะครับ รีเลย์12โวลต์ นะครับ200แอมป์นะครับ แผ่นทำความร้อนความเย็นนะครับอีกด้านหนึ่งเย็นเจี๊ยบเลยอีกด้านหนึ่งร้อนฉึ่งนะครับนะ ใช้สำหรับ ที่เขาทำกันในตู้น้ำเย็นนะครับนะ เป็นแผ่นทำความร้อนความเย็นนะครับ คือใช้อะไรก็ตามนะครับที่เป็นไฟ12โวลต์ได้ทั้งหมดนะครับที่เป็น ใช้ไฟ DC 12 โวลต์เนี่ย เราใช้ได้ทั้งหมดนะครับ แสงสว่างมือถือหลักๆนะครับมีแสงสว่างมือถือพัดลมนะครับที่เราใช้อยู่ แสงสว่างเราก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะครับ เพราะว่าเราหลักๆเนี่ยเราใช้ไฟบ้าน แต่ถ้าวันไหนวันหนึ่งไฟดับหรือว่า เราต้องการ ต่อแบบประหยัดไฟนะครับเราก็ใช้หลอดไฟ DC ได้แบตเตอรี่2ลูกนี่สามารถจ่ายได้ทั้งคืนทั้งวันแบบสบายๆเลยครับ นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอะไรกันต่อ เทอร์โมสตัทนะครับ12 โวลต์ นะครับเทอร์โมสตัทนะครับทำหน้าที่วัดอุณหภูมินะครับเมื่อวัดอุณหภูมิเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะแสดงหน้าจอผลหน้าจอนี้ขึ้นมาว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราไปตั้งค่า3ปุ่มนะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยครับตั้งค่าเสร็จเราต้องการเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ให้ทำงานที่เท่าไหร่ตัดที่เท่าไหร่นะครับ จะอยู่ในตู้ control เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีครับ นี่นะครับก็คือตัวเทอร์โมสตัทนะครับที่เห็นอยู่ 36.1 โวลต์ไม่ใช่นะครับแก้ไข 36.1 องศานะครับที่อยู่ด้านบนนะครับเป็นตัวเลขด้านบนนะครับทำหน้าที่ระบายความร้อนตู้นะครับตู้ control นะครับโดยมีเซ็นเซอร์ตัวนี้เขาจี้อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมินะครับมันอยู่ที่40ผมตั้งไว้ที่ 41.8 องศานะครับให้เขาเริ่มทำงานแล้วตัดอยู่ที่ 39.8 องศานะครับที่หยุดการทำงานนะครับถ้าเขาร้อนถึง 41.8 องศาเมื่อไหร่เขาจะสั่งการทำงานทันทีนะครับสั่งมาที่พัดลมนะครับ พัดลมจะอยู่นะครับอยู่ใต้นี้นะครับ พัดลมจะอยู่ใต้ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดู นะครับ พัดลมนี่ก็ จะทำงานต่อเมื่อมันร้อนเท่านั้นนะครับคือมันร้อน สั่งงานออกมาแล้วเราก็ติด LED ไว้หลอดหนึ่งแดงๆนะครับ ข้างในครับ คือถ้าพัดลมมันทำงานเราก็จะเห็นว่า LED เนี่ยจะติดสว่างขึ้นมานะครับ หลักๆเลยนะครับตอนนี้สามารถใช้ไฟได้เลยก็คือสวิตช์ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะให้สังเกตดูนะครับดู หลอดไฟที่อยู่ด้านบนนะครับสังเกตดีๆนะครับมอง1 2 3เห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะจะเห็นหลอดไฟอยู่ นะครับใกล้ๆคอมเพรสเซอร์แอร์เลย นะครับเห็นไหมติดสว่างอยู่ นะครับก็สามารถเปิดปิดที่ตู้นี้ได้เลยนะครับ เอาละครับถามว่า เอ้ยเราใช้โซลาร์เซลล์ทำไมเราไม่ใช้ control charge สมัยก่อน control charge มีราคาสูงนะครับ ซึ่งเราทำแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเราซื้อ control charge เลยแต่อย่างน้อยนะครับเรามีวงจรนะครับ ที่มีคนมีความรู้เขาเขียนไว้แล้วในอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็ไปสามารถไปหาดูและศึกษาใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ จากไม่มีความรู้พวก อิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ เราก็เริ่มศึกษามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาทีละหน่อยนะครับก็เลย เขามีเขียนแบบวงจรไว้แล้วเราลองทำดูนะครับมีบางวงจรก็เขียนไว้หลายวงจรเลยนะครับแก้โทษทีไปโดนกล้องนะครับ มีบางวงจรเขียนไว้หลายวงจรเลยบางวงจรประกอบเสร็จเรียบร้อยใช้งานไม่ได้ ใช้งานไม่ได้จริงครับคือมันปรับโวลต์ไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันสามารถปรับโวลต์ได้จริงนะครับเวลาปรับโวลต์เราก็ไปปรับที่นะครับแผงวงจรเนี่ยนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวสีฟ้าๆเนี่ยมันมืดไปนิดนึงนะครับในตู้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันจะมี R ปรับค่าได้อยู่ในนี้ตัวหนึ่งนะครับตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ เมื่อปรับเสร็จเขาก็จะไปสั่งไปปรับที่ขา adjust นะครับเขาจะเชื่อมมาที่ขา adjust ของ IC 338นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟเอาไว้นะครับ ยังไงไฟของเราเนี่ยออกมาก็ไม่เกิน 13.8 โวลต์นะครับ ไม่เกิน 13.8 โวลต์ตอนนี้ ก็คือมาเลี้ยงอยู่ที่มาแสดงผลอยู่ด้านนอกนะครับคือเราไม่อยากเจาะหน้าตู้เราไม่อยากจะเจาะตู้เหล็กนะครับเราต้องไปซื้อดอกโฮซอที่เจาะตู้เหล็กเพื่อมาใส่พวกนี้เสร็จแล้วถ้าเกิดเราเลิกใช้เราจะเอาตู้ไปทำอย่างอื่นมันเสียตู้นะครับเราก็เลยมาแปะซิลิโคนนะครับเจาะพลาสติกอยู่ข้างๆอย่างนี้เอานะครับติดไว้ข้างๆเอานะครับ แล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนก็อยู่ข้างๆเพราะข้างๆนี้เขาก็จะมี นะครับเดี๋ยวผมให้ดู เขาจะมีช่องลมอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราไปครอบช่องลมของอีกฝั่งนี้นะครับลมก็จะผ่านฝั่งนี้ถูกพัดลมดูดออกมาอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับก็นะ เป็นประโยชน์ ดูแล้วท่านผู้ชมดูแล้วว่าเป็นประโยชน์หรือไม่นะครับก็ลองดูนะครับสำหรับคนที่อยู่คอนโดนะครับ อันนี้ให้ดูอีกตัวนึงนี่คือ timer นะครับ12 โวลต์นะครับซึ่งเราไม่ใช้แล้วเพราะมันเสียแล้วด้วยนะครับตัวนี้ เดิมทีเราใช้เป็นตัวสั่งพัดลมให้ตัวพัดลมนี้ทำงานก่อนที่เราจะใช้เทอร์โมสตัทนะครับ เพราะเนื่องก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราหาเทอร์โมสตัทไม่ได้ง่ายอย่างเงี้ยนะครับเรามีแต่ตัวนี้ราคาแพงด้วยนะครับ ต้องสั่งงานเป็นเวลานะครับร้อนหรือไม่ร้อนนะครับเราตั้งเวลาไว้เขาก็ทำงานนะครับ นะแต่คราวนี้ถ้าเราใช้เทอร์โมสตัทมันร้อนมันถึงจะทำงานถ้าไม่ร้อนมันก็ไม่ทำงานนะครับนะก็ประหยัดไปได้อีกนะครับ ซึ่ง ตรงตามความต้องการก็คือถ้าอุณหภูมิสูงนะครับเขาก็ตัดการทำงานถ้าอุณหภูมิต่ำ นะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงแก้ไขนะครับเขาก็สั่งการทำงานถ้าอุณหภูมิต่ำเขาก็ตัดการทำงานของพัดลมเท่านั้นเองครับเอาละครับวันนี้นะครับ ขอจบคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการไลฟ์เกี่ยวกับเรื่อง พลังงานแสงอาทิตย์นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราตัดต่อไม่เป็นนะครับเราถ่ายแบบเต็มๆเลยนะครับนะสต็อปเป็นบางช่วงเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับ จบ นะครับคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ